คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับเจาะลึกกับฮานอยธรรมดานะครับ3ตัวบน 5 กรกฎาคม มีข่าวดีมาบอกครับ เมื่อวานนี้เราเข้ามาทั้งบนและล่างเลยนะ 77517 ถูกไหมนี่ ที่สำคัญคือกี่ดาวนะว้าไปเขียนนะ1 2 3 4 5 ดาวนะ อยู่กับเรามา5 วันแล้วนะ จานทำ3ตัวบนฮานอยถูกมา5 วันแล้วนะ ไม่ธรรมดาไหมธรรมดาแล้วทำ3ตัวบนเข้ามา5 วันอะ5 งวดอะ5 งวดละ รัฐบาลไทยทำ3 งวดแล้ว นะ มาฮานอยเนี่ย5 งวดติดต่อกันนะยังไม่หลุดเลยนะ ยังไม่หลุดเลยนี่ ต้องบินกระทบชนร้อยสูตรตัวนี้ชุดนี้ ยังไม่ได้เปลี่ยนวิธีแนวความคิดเลยนะเมื่อวานนี้ก็เข้ามาอีกนะ775นะนี่775นี่ชุดนี้เลยนี่ชุดตัววงเลยนะ75เนี่ย ชุดตัววงเนี่ยชุดนี้ข้างล่างเห็นไหมกระทบชนร้อยสูตร775เนี่ย ชุดนี้2ตัวล่างก็เข้ามาอีกเกินเป้าหมายเลยทีนี้ทั้งบนและล่างเลย71นี่4ดาวนะเลขวิ่งเราเนี่ยเข้ามาเนี่ย4ดาวต่อไป5ดาวแล้วลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะสองตัวล่างเนี่ย71 7117เนี่ยตัววงด้วยนี่7117นี่ ตำแหน่งเดียวกันเลยกับ3ตัวบนอ่ะ71 75 7มาดีนะตั้งแต่นอยฮานอยเที่ยงฮานอยพิเศษก็7บน7ล่างฮานอยธรรมดาก็7บน7ล่างฮานอย VP มี7อีก7ล่างอีกนะ57อ่ะ มีแต่เลข7เมื่อวานนี้อ้าวเรามาดู3ตัวบนแล้วกัน ทบทวนนิดนึง เริ่มชินๆแล้วแหละ ไม่รู้จะหลุดตอนไหนนะ3ตัวบนเนี่ย5ดาวแล้วเลยดูเลขแต่2ดาวเนี่ยเอา3 5ใช่ไหม นี่มี3มี5 3 5วันที่1กรกฎาคม เข้ามา2ตัวบนนะ ยังไม่สวยเท่าไหร่ วันที่2นี่ วันที่1วันที่2เนี่ย129 129เนี่ยนะ9229เนี่ยนะ91 129นี่เข้ามา2ชุดนี้ประกบคู่กันก็129นี่กระทบจนร้อยสูตร1299เลขวิ่งเข้าตำแหน่งหน่วยบน วันที่2วันที่3 4ดาว ออกอะไร827 827นี่8เข้าหลักร้อยนะ87 82นี่827นี่เข้าเรียบร้อยแล้ว827วันที่3 วันที่ 4เมื่อวานนี้775เป็นยังไง775นี่5ดาวแล้วในทีนี้775 775เรียบร้อยเลยครับตัววงด้วย17นี่โอ้โหทำ17เนี่ย775 17เอาเรามาลองดูกันทีนี้เราไปดูกระทบชนร้อยสูตรเรียบร้อยแล้ว นะอาจารย์รันโปรแกรมใส่ข้อมูลใหม่ล่าสุดให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูตัวเลขกัน เป็น6ดาวแล้วทีนี้ อยู่กับเรามา6วันถูก6วัน5วันติดต่อกันนะ หน้าจอคอมพิวเตอร์ว่ายังไงเอ่ยเดี๋ยว5098274 5098274รันโปรแกรมมาแล้ว5098274ดูไหมครับจะดูหน้าจอไหม อันนี้นะเด่นทุกหลักกระทบชนมาแล้ว100สูตร เลข5 80% เลข0 79เลข9 77 5098274ตามส่วนนี้3เลข3นะ 57% นี่คือหน้าจอเต็มๆมัน นะสูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3สูตรที่4เนี่ยถูก7งวดนะพี่ไม่มีผิดพลาดเลยนะ เอาสูตรที่ถูก นะมาคำนวณกัน100สูตรนี้แหละ ได้มาแล้ว5098274เลข5กับเลข0เป็นหลัก สำหรับชุดแรก เอา50กับ52ชุดที่2เอาชุดนี้เป็นหลัก09 07 98แล้วก็มีปิดท้ายด้วย สัก6ชุดนะแต่จริงๆแล้วก็เอาทั้งหมดละ35ชุด อย่าวิ่งกระทบชน100สูตรตามนี้ นี่คือ3ตัวบนนะครับ6ดาว มาดูกันเย็นนี้จะเป็นอย่างไรมาลุ้นกันนะ เอาง่ายๆกันตรงนี้แหละ สูตรเข้าดีจังเลยนะเดินดีจังเลยพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย